ต้นเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเดี่ยวกลางป่าหลังหนึ่ง เป็นบ้านเก่าที่เขาซื้อมาเพื่อทำงานช่วงปลายสัปดาห์ บ้านนี้เงียบสงบไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่คืนแรกที่เขานอนพัก เขาเริ่มได้ยินเสียง เท้ากระทบพื้น ดังขึ้นที่ปลายเตียง เสียงนั้นดังมาเรื่อยๆ จนเขาลุกขึ้นมาดู แต่ไม่เห็นอะไรเลย เขาคิดว่าอาจจะเพราะหูฟังที่เขานอนใส่ แต่ก็รู้สึกแปลกๆ คืนต่อมาเสียงเดินกลับมาอีก เขาเดินออกจากห้องพร้อมไฟฉาย แต่กลับเจอรอยเท้ากระทบพื้นตามทางเดิน รอยเท้าเปียกน้ำและชัดเจน ทำไมมันดูเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้านขณะที่เขาหลับ ต้นเริ่มสับสน เฝ้าตามหาว่ามีคนเข้ามาทำอะไรในบ้านนี้หรือเปล่า แต่กลับไม่มีใคร รอยเท้ายังคงเดินไปจนถึงหน้าประตูหลังบ้าน เขาลองตรวจสอบดูอีกครั้ง ประตูหลังบ้านก็ล็อกแน่นหนา ไม่มีร่องรอยการงัดแงะอะไร แต่สิ่งที่หลอนที่สุด รอยเท้าปรากฏขึ้นใหม่ที่กลางห้องนั่งเล่น มีเพียงรอยเท้าของคนที่ไม่เคยมีใครเห็น รอยเท้าที่ไม่ได้เป็นรอยจากรองเท้า แต่เป็นแค่เท้าเปล่าๆ เช้าวันถัดมา ต้นตัดสินใจเช็คแผนผังบ้าน และพบว่าห้องที่เขานอนอยู่ตอนนี้ เป็นห้องที่เคยเป็นห้องเก็บศพของเจ้าของบ้านคนเก่า คุณเคยได้ยินเสียงรอยเท้าของใครที่ไม่มีตัวตนบ้างไหม บางครั้งรอยเท้าอาจไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น แต่มันคือลางจากโลกที่ไม่ควรมีใครเดินอยู่